ตอนที่หกขั้นตอนต่อไปคือการสร้างบ้านวันนี้ครอบครัวของหนิงฮวาออกมาขายของที่แผงเช่าในเมืองเหมือนเดิมแต่ต่างกันที่วันนี้ทุกคนขึ้นเกวียนวัวเข้าไปในเมืองชาวบ้านมองครอบครัวหลินเช่นเคยเหมือนเมื่อวานครอบครัวของหนิงฮวาไม่ได้สนใจใครมากทั้งหมดรีบเดินทางเข้าเมืองทันที เมื่อทั้งหมดมาถึงตลาดในเมืองก็ต้องตกใจที่มีคนมายืนรอต่อแถวที่แผงเช่าของบ้านหลินยาวจนเกือบมองไม่เห็นหางแถวท่านพ่อรีบตั้งเตาปิ้งหมูเถิดเจ้ากะหนิงฮวาบอกบิดาของตนท่านแม่พี่รองเอาหมูที่พอวกเราปิ้งแล้วขึ้นมาวางให้ทีนะเจ้าคะหนิงฮวารีบบอกกับมารดาและพี่ชายคนรองของตนก่อนจะรีบไปตะโกนบอกทุกคนที่ยืนต่อแถวกันอยู่ ทุกท่านรอสักครู่นะเจ้าคะบ้านหลินขอเวลาจัดของไม่นานเจ้ากะสำหรับวันนี้มีน้ำสมุนไพรเหมือนเมื่อวานมาขายหากใครอยากได้น้ำสมุนไพรเฉยๆมาต่อแถวด้านนี้เลยนะเจ้าคะหนิงฮวาตะโกนบอกทุกคนให้ได้ยินไม่เป็นไรพวกเจ้าไม่ต้องรีบข้ารอได้ของอร่อยก็ต้องรอนานหน่อย จริงไหมพวกเราจริงๆมีท่านลุงพูดขึ้นและอีกหลายเสียงที่ตอบกลับมาส่งผลให้หนิงฮวายิ้มหน้าบานอย่างอารมณ์ดีทุกคนยืนขายหมูปิ้งกับน้ำสมุนไพรอย่างไม่ได้พักกันเลยทีเดียวคนมาต่อแถวซื้อเรื่อยๆเชิญต่อแถวได้เลยเจ้ากะหมูปิ้งชุดละยี่สิบอีแปด น้ำสมุนไพรแปดอีแปดหากเอาแก้วมาเองห้าอีแปดเจ้ากะหนิงฮวาตะโกนเรียกลูกค้าเรื่อยๆพี่รองก็ช่วยน้องเล็กตะโกนเรียกลูกค้าเช่นกันเชิญชิมหมูปิ้งอร่อยๆของบ้านหลินได้ขอรับราคาถูกแถมอิ่มท้องเชิญทางนี้ขอรับทุกคนช่วยกันขายของอย่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยหนิงฮวาแทบไม่ได้นั่งเพราะมัวแต่คิดเรื่องเงินของท่านป้าหกสิบอีแปดเจ้ากะน้ำสมุนไพรห้าอีแปดขอรับสามคนพี่น้องช่วยกันคิดเงินด้วยความรวดเร็วใครที่มาต่อแถวต่างชื่นชมครอบครัวนี้ด้วยกันทั้งนั้นลูกก็เก่งคิดเลขไวแถมยังพูดจาไพเราะถูกและอร่อยต้องยกให้หมูปิ้งบ้านหลิน ตอนนี้บ้านหลินไม่รู้เลยว่าชื่อเสียงของหมูปิ้งกับน้ำสมุนไพรจะเป็นที่รู้จักกันเป็นวงกว้างแล้วข้าขอหมูปิ้งสองห่อน้ำสมุนไพรสองแก้วหนิงฮวาเมื่อได้ยินที่ลูกค้าสั่งก็รีบทำให้ทันทีแต่ก็แอบมีชะงักเล็กน้อยเพราะรู้สึกคุ้นเคยกับน้ำเสียงแบบนี้ นี่เจ้ากะห้าสิบหกอีแปดเจ้ากะหนิงฮวาคิดเงินเสร็จถึงเงยหน้าขึ้นมามองลูกค้าคารวะเท่าแก่เซียวเจ้ากะหนิงฮวาตกใจเมื่อเห็นเท่าแก่เซียวเจ้าของร้านเครื่องประดับร้านใหญ่มาต่อแถวซื้อหมูปิ้งด้วยตนเองหนิงฮวาตกใจแต่ไม่ลืมมารยาทที่ต้องทำความเคารพผู้ที่ใหญ่กว่าอ้าววันนี้ไม่เรียกข้าว่าท่านปู่แล้วว่าหรือเท่าแก่เซียวถามอย่างเอ็นดูเขารู้สึกชอบใจที่เด็กสาวตัวเล็กคนนี้ช่วยครอบครัวทำมาหากินอย่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ท่านปู่อนุญาตให้ฮวาเออร์เรียกหรือเจ้าคะหนิงฮวาถามออกไปอย่างน่ารักนางรู้ว่าควรจะพูดยังไงผู้ใหญ่ถึงจะเอ็นดูอย่างน้อยประสบการณ์ที่ผ่านมาก็สอนอะไรมากมายในเรื่องของจิตใจคนเท่าแก่เซียวหัวเราะด้วยความชอบใจข้าอนุญาตเท่าแก่เซียวพูดเพียงเท่านี้ก็ได้ยินเสียงทักทายจากเฟยเทียนเสียก่อน คารวะขอรับเท่าแก่เซียวเฟยเทียนทำความเคารพเท่าแก่เซียวและเรียกให้ภรรยาและบุตรชายอีกสองคนออกมาเพื่อทำความรู้จักกันเท่าแก่เซียวมองครอบครัวตรงหน้าด้วยสายตาที่เอ็นดูเขารู้สึกดีใจที่เห็นเฟยเทียนมีชีวิตที่ดีกว่าตอนที่อยู่กับตระกูลถัง ข้าไม่รบกวนพวกเจ้าแล้วพวกเจ้าขายของต่อเถอะหากมีอะไรก็มาพบข้าที่ได้ที่ร้านเท่าแก่เซียวบอกกับครอบครัวหลินและเดินจากไปหนิงฮวารู้สึกเหนื่อยมากสำหรับวันนี้หมูปิ้งกับน้ำสมุนไพรที่เตรียมมาเกือบจะหมดแล้วทุกคนใช้เวลาขายของไปเพียงสองชั่วยามกว่าๆเท่านั้นเอง เหนื่อยมากเจ้ากะหนิงฮวาบ่นออกมาเล็กน้อยตอนนี้ทั่วตัวของหนิงฮวาเต็มไปด้วยเหงื่อลูกค้าร้านหมูปิ้งต่างชมเป็นเสียงเดียวกันว่าหมูปิ้งอร่อยมากอร่อยแถมอยู่ท้องและที่สำคัญคือราคาถูกทุกคนบอกว่าจะมาเป็นลูกค้าประจำของร้านนี้อย่างแน่นอน น้องหญิงเหนื่อยหรือไม่เฟยเทียนถามหนิงอวี่ด้วยความเป็นห่วงเมื่อเห็นใบหน้านวลเต็มไปด้วยเหงื่อหนิงอวี่ถึงจะอายุมากแล้วก็ยังมีเค้าโครงความสวยให้เห็นอยู่ความสวยนี้จึงตกไปที่หนิงฮวาเต็มๆตอนนี้ทุกคนยังมีร่างกายที่ผอมกันอยู่เพราะก่อนหน้านี้ไม่ค่อยจะได้กินอาหารที่ดีและมีประโยชน์ แต่เชื่อเถอะว่าหลังจากนี้ไปทุกคนต้องมีสุขภาพที่ดีขึ้นแววความสวยและความหล่อของสามคนพี่น้องค่อยๆแสดงออกมาให้เห็นนอแฮกแฮกแม่ค้าแม่ค้าหมูปิ้งเหลืออยู่หรือไม่หนิงฮวาเห็นท่านลุงคนหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นมาพร้อมตะโกนถามเสียงดังหมดแล้วเจ้ากะท่านลุง เหลือเพียงน้ำสมุนไพรเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเจ้ากะหนิงฮวาบอกนางเองก็ไม่คิดว่าวันนี้จะขายหมดเร็วถึงเพียงนี้ น่าเสียดายนายน้อยของข้าอยากจะทานอีกพรุ่งนี้พวกเจ้าจะมาขายเวลาเดิมหรือไม่หนิงฮวาได้ยินก็รีบตอบกลับทันทีขายเวลาเดิมเจ้ากะท่านลุงสามารถสั่งเอาไว้ก่อนก็ได้นะเจ้าคะหากพรุ่งนี้มาถึงก็รับกลับไปได้เลยหนิงฮวาเสนอท่านลุงตรงหน้ายิ้มอย่างดีใจ ได้ได้งั้นข้าสั่งหมูปิ้งสิบห่อพรุ่งนี้จะมารับแต่เช้าข้าให้เงินครึ่งหนึ่งก่อนเป็นค่ามัดจำหนิงฮวายื่นมือออกไปรับเงินได้เจ้ากะขอบคุณนะเจ้าคะหนิงฮวาบอกพร้อมก้มหัวให้เล็กน้อยพ่อบ้านแห่งจวนท่านเจ้าเมืองมองหน้าเด็กสาวตรงหน้าด้วยความพอใจ ครอบครัวนี้ช่างเลี้ยงดูบุตรหลานได้ดีทีเดียวทุกคนช่วยกันเก็บของเสร็จหนิงฮวาจึงชวนทุกคนเดินไปในตลาดพร้อมกันฮวาเออร์อยากได้อะไรหรือลูกหนิงอวีถามบุตรสาวคนเล็กของตนด้วยความสงสัยเนื่องจากสิ่งของทุกอย่างในห้างของบุตรสาวมีให้เลือกมากมาย แต่บุตรสาวต้องการอะไรจึงจะต้องเดินเข้าไปในตลาดหนิงฮวายิ้มให้มารดาและบอกความต้องการของตัวเองออกไปข้าอยากไปถามคนในตลาดว่าพอจะรู้จักช่างสำหรับสร้างบ้านบ้างหรือไม่เจ้ากะท่านแม่หนิงฮวาบอกหนิงอวีทุกคนเมื่อได้ยินที่หนิงฮวาบอกก็แสดงสีหน้าตื่นเต้นดีใจ ทุกคนพยักหน้าให้กันและเดินเข้าไปในตลาดอย่างรวดเร็วหนิงฮวาเห็นท่านป้าท่านหนึ่งกำลังเดินซื้อของอยู่ท่าทางเป็นคนใจดีนางเลยเดินเข้าไปถามท่านป้าเจ้าคะข้าขอรบกวนถามอะไรบางอย่างได้หรือไม่เจ้ากะหนิงฮวาถามด้วยน้ำเสียงสุภาพนุ่มนวลได้สิแม่หนู อยากจะรู้อะไรเล่าพอดีข้าอยากจะรู้ว่าแถวนี้พอจะมีช่างที่รับสร้างบ้านหรือไม่เจ้าคะหนิงฮวาถามออกไปมีมีเป็นนายช่างซานรับสร้างบ้านและต่อเติมทุกอย่างเจ้าลองไปดูหนิงฮวาฟังรายละเอียดอย่างตั้งใจท่านป้าท่าทางใจดีบอกทางให้กับหนิงฮวาอย่างละเอียดหนิงฮวาพยักหน้าและทำความเคารพเพื่อขอบคุณอย่างสวยงามว่าอย่างไรบ้างน้องเล็กหนิงเหอถามน้องสาวของตนรู้ทางแล้วเจ้ากะพี่รองทางนี้เจ้ากะหนิงฮวารีบเดินออกไปเพื่อนำทางทุกคนไปที่ร้านของช่างรับสร้างบ้านตอนนี้หนิงฮวาตื่นเต้นมากนางจะมีบ้านหลังใหญ่สมใจปรารถนาแล้ว น่าจะร้านนี้เจ้ากะท่านพ่อเฟยเทียนเมื่อได้ยินลูกสาวบอกก็ตะโกนเรียกคนด้านในทันทีเขาไม่กล้าเดินเข้าไปเพราะดูแล้วเหมือนจะไม่มีคนอยู่กลัวว่าหากเดินเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาตจะมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้น นายช่างซานอยู่หรือไม่ขอรับนายช่าง นายช่าง เฟยเทียนตะโกนเรียกไม่หยุดมาแล้วมาแล้วขอรับทุกคนเมื่อได้ยินเสียงตอบกลับก็หันไปมองทันทีพวกเจ้ามาติดต่อเรื่องอะไรพวกข้ามาติดต่อนายช่างซานเรื่องสร้างบ้านไม่ทราบว่านายช่างอยู่หรือไม่เฟยเทียนเป็นคนถามออกไปอยู่ขอรับขอเชิญทุกท่านด้านในขอรับหนิงฮวามองชายตรงหน้าอย่างประเมินสงสัยจะเป็นลูกชายถ้าไม่อย่างนั้นก็คงจะเป็นลูกจ้างคนบ้านหลินเดินตามชายคนดังกล่าวเข้าไปอย่างช้าๆท่านพ่อขอรับมีลูกค้ามาติดต่อเรื่องสร้างบ้านขอรับเข้ามาได้ทุกคนเดินตามลูกชายของนายช่างซานเข้าไปด้านในห้องทันทีหนิงฮวามองสำรวจรอบๆห้องด้วยความเคยชินหนิงฮวาเคยเป็นทหารมาก่อนดังนั้นการกระทำแบบนี้จึงนับว่าเป็นเรื่องปกติมากสำหรับหนิงฮวาคารวะขอรับนายช่างเฟยเทียนเป็นคนกล่าวทักทายออกไปก่อนคารวะทุกท่านเช่นกันขอรับหนิงฮวาพอใจมากที่นายช่างพูดด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตร ก็สมควรจะเป็นมิตรละนะเพราะพวกนางเอาเงินมาให้ไม่ต้องพูดสุภาพขนาดนั้นก็ได้เราคงอายุพอๆกันนายช่างซานบอกกับเฟยเทียนเฟยเทียนพยักหน้าให้และยิ้มเล็กน้อยข้าเฟยเทียนและครอบครัวจะมาติดต่อเรื่องสร้างบ้านกับนายช่าง เรียกข้าว่านายช่างซานก็ได้ ส่วนนี้บุตรชายของข้าชื่อซานอวีทุกคนแนะนำตัวกันจนครบจึงเริ่มคุยธุระกันทันทีเฟยเทียนบอกความต้องการของตนเอง เจ้ามีแบบบ้านมาหรือไม่หรืออยากจะเอาแบบบ้านที่พวกข้ามีถ้าหากจะเอาข้าจะให้อาวีไปเอามาให้ดูไม่ต้องเจ้ากะข้ามีแบบบ้านมาเองเจ้ากะ หนิงฮวารีบบอกนายช่างซานมีสีหน้าแปลกใจเล็กน้อยที่บุตรสาวคนเล็กของบ้านเป็นคนพูดขึ้นมาเองข้าขอดูหน่อยจะได้หรือไม่ได้เจ้ากะหนิงฮวาตอบเมื่อนายช่างขอดูแบบหนิงฮวายื่นแบบออกไปด้านหน้าเมื่อนายช่างซานเห็นก็ตาโตขึ้นมาทันทีเขาไม่เคยเห็นแบบบ้านที่แปลกตาเช่นนี้มาก่อน แต่ดูรวมๆแล้วมันสวยงามมากอีกทั้งวิธีการทำรายละเอียดต่างๆก็มีมาให้พร้อมหมดมันสมบูรณ์แบบมากแบบบ้านช่างสวยงามและแปลกตามากข้าไม่เคยเห็นบ้านที่สวยงามแบบนี้มาก่อนข้าตกลงจะรับทำงานนี้นายช่างซานตอบโดยไม่ละสายตาจากแบบบ้านที่หนิงฮวายื่นให้ ถ้าอย่างนั้นมาตกลงเรื่องราคากันเลยเฟยเทียนบอกเพื่อให้นายช่างกลับมาสนใจตนเองเขาเห็นว่านายช่างซานมองรูปบ้านของลูกสาวคนเล็กอย่างไม่วางตาด้วยความสนใจข้าขออภัยพอดีมันน่าสนใจมากจริงๆนายช่างซานขออภัยออกไปเพราะรู้สึกผิดที่มัวแต่สนใจแบบบ้านหนิงฮวายิ้มและคิดเรื่องทำเงินออกมาได้ทันที นายช่างเจ้ากะหนิงฮวากำลังจะพูดแต่นายช่างพูดขึ้นมาก่อนว่าเรียกข้าว่าท่านลุงก็ได้นายช่างพูดอย่างเอ็นดูหนิงฮวาเห็นโอกาสเลยคว้าเอาไว้อย่างไว เจ้ากะท่านลุงท่านลุงก็สามารถเรียกข้าว่าฮวาเออร์ได้เช่นกันนะเจ้าคะหนิงฮวายิ้มกว้างนางช่างซานหัวเราะเสียงดังอย่างถูกใจว่ายังไงเล่าฮวาเออร์คือข้ามีแบบอีกหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้เตียงนอนหากท่านลุงสนใจจะดูแล้วหนิงฮวายังพูดไม่ทันจบ นายช่างซานรีบพูดขึ้นมาทันทีลุงสนใจลุงสนใจขอลุงดูหน่อยหนิงฮวาซ่อนรอยยิ้มแห่งความพอใจนี่เจ้ากะหนิงฮวายื่นแบบโต๊ะเตียงตู้ห้องน้ำห้องครัวคอกวัวคอกไก่นายช่างซานเมื่อเห็นก็ทำตาโตมากขึ้นกว่าเดิม เจ้าเอาแบบนี้มาจากที่ใดมันเยี่ยมมาก นายช่างซานรีบเรียกบุตรชายของตัวเองมาดูด้วยตอนนี้ครอบครัวหลินมองครอบครัวนายช่างที่ตื่นเต้นกันอยู่สองคนพ่อลูกเอาแบบนี้ดีหรือไม่เจ้าคะแบบทั้งหมดนี้ข้าจะยกให้ที่ร้านนี้ร้านเดียวมันเป็นแบบที่ข้าออกแบบมาเองกับมือหนิงฮวาเว้นระยะการพูดเพื่อให้ทางนั้นได้ถามเธอกลับ เธอยิ้มเมื่อนายช่างซานถามเธอกลับด้วยความสนใจลุงสนใจรายละเอียดมีอะไรบ้างหนิงฮวายิ้มและต้องชอบใจที่นายช่างคนนี้ฉลาดมากที่จะรับข้อเสนอนี้เอาไว้หนิงฮวาเชื่อว่าแบบของเธอสามารถขายได้อย่างแน่นอนเพราะยุคนี้ยังไม่มีใครสามารถจะหาแบบที่สมบูรณ์แบบอย่างนี้ได้ รายละเอียดคือถ้าเป็นแบบบ้านห้องครัวห้องน้ำค่าของห้าส่วนจากการทำส่วนโต๊ะเตียงตู้คอกสัตว์ค่าขอสามส่วนจากการทำทั้งหมดหากไม่ได้ทำท่านลุงก็ไม่ได้เสียหายอะไรแบบนี้ดีหรือไม่เจ้าคะนายช่างซานคิดตามที่หนิงฮวาบอกเขาคิดว่าแบบนี้ก็ยุติธรรมดี อีกอย่างเขาก็ไม่ต้องซื้อแบบเหล่านี้อีกด้วยแต่แค่แบ่งส่วนจากการทำในแต่ละครั้งให้เท่านั้นเองเมื่อคิดถึงผลที่จะได้รับก็รีบตอบตกลงทันทีตกลงถ้าเช่นนั้นทำสัญญากันเลยบ้านหลินตกใจกันทุกคนที่อยู่ๆหนิงฮวาก็ได้คู่ค้าแบบไม่ต้องทำอะไรมากมายหนิงฮวาหันไปยิ้มอย่างอ่อนหวานกับครอบครัวของตนหนิงฮวาให้บิดาอย่างเฟยเทียนเป็นคนลงนามในสัญญาแทนเฟยเทียนลงนามเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนจึงพูดถึงเรื่องการสร้างบ้านต่อหนิงฮวาบอกว่าอยากได้บ้านตามแบบที่วาดให้แบบบ้านที่หนิงฮวาวาดออกมาคือบ้านสี่ประสานสิ่งที่ต้องการเป็นอันดับแรกคือการสร้างกำแพงล้อมบริเวณพื้นที่ทั้งหมดของบ้านและทำคอกวัวให้กับเจ้าโกโก้เสียก่อนได้พวกเจ้าสะดวกให้ข้าไปดูบ้านตอนไหนนายช่างซานถามหนิงฮวาสาบตากับบิดาพวกข้าขอเวลาอีกสักสามวันท่านลุงค่อยเดินทางไปที่หมู่บ้านอยู่เปิงนะเจ้าคะตอนนี้ครอบครับว่าของพวกข้าเพิ่งซื้อที่ดินมาเพิ่มและกำลังจะให้ชาวบ้านช่วยกันถางหญ้าข้าคิดว่าสักสามวันคงจะเรียบร้อยพอดีหนิงฮวาบอกออกไปตามที่ได้คำนวณเอาไว้ในใจ ได้เช่นนั้นอีกสามวันเจอกันสำหรับวัสดุที่พวกข้าอยากได้นั้นจะนำไปให้วันนั้นเลยค่าแรงสำหรับการสร้างบ้านให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งเดือนคือหนึ่งร้อยแปดสิบตำลึงทองราคานี้รับไหวหรือไม่แต่หากได้ราคานี้ข้ารับรองว่างานที่ได้จะสำเร็จตามวันและเวลาที่กำหนดอย่างแน่นอนเฟยเทียนหันไปทางบุตรสาวเมื่อเขาเห็นว่าหนิงฮวาพยักหน้าให้ก็ตอบกลับนายช่างซานทันทีพวกข้ารับได้งั้นมาทำสัญญากันเลยเฟยเทียนบอกกับนายช่างซานเมื่อทำสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้วครอบครัวหลินก็ขอตัวกลับก่อนหนิงฮวาไม่ได้ให้ทุกคนซื้ออะไรกลับบ้านเลยนางไม่กลัวคนสงสัยเรื่องสิ่งของหรือวัตถุดิบในการทำอาหารเพราะครอบครัวหลินของนางอยู่ห่างไกลจากสายตาของผู้อื่นมากนักทุกวันนี้หนิงฮวายังคงให้ทุกคนแต่งกายด้วยชุดธรรมดาอยู่แต่หากเวลาผ่านไปสักระยะนางค่อยเอาชุดจากห้างสรรพสินค้าออกมาให้ทุกคนใส่หากตอนนี้นางเอาออกมาชาวบ้านอาจจะสงสัยได้รอให้ร้านค้าบ้านหลินดังกว่านี้อีกสักหน่อยหนิงฮวาคิดในใจ